หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ศูนย์จุดห้าสอง อยู่ที่ หนึ่งหกสามแปดจุดเก้าสาม แนวรับจะเป็น หนึ่งหกสามห้าจุดเจ็ดแปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกหกเจ็ดจุดเก้าสาม ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดจุดแปดเก้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ บวก หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อยู่ที่ เก้าเก้าหกจุดสามสาม แนวรับจะเป็น เก้าแปดเก้าจุดเก้าห้า แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หกจุดสองเจ็ด ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์สองเจ็ดจุดศูนย์หก ค่ะ กลับไป Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ปริ้นซี ปริ้นซี ราคา เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ปริ้นซีก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปยืนที่ เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้ปริ้นซีปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของปริ้นซีก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปค่ะ ปริ้นซีค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าพยายามเบรก เก้าบาทเจ็ดสิบ แต่ว่าเบรกไม่ได้ค่ะ แล้วก็ หล่นลงมาทำ wave ใหม่ ถ้าหลุด เจ็ดจุดสองห้า ก็ควรพี่ๆก็ควรคัดออก คัดออกนะคะ ปริ้นซีเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปธานี ตัวนี้มาแรงมาก ธานีราคาเจ็ด ราคา สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ ธานีหล่นลงมาก่อนที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปรอบแรกที่ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ธานีปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของธานีก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ เบรกต้านเดิมที่ สี่จุดหกหก ตรงนี้ไปยืนที่ สี่จุดเจ็ดหก แล้วก็จ่อเบรกที่ สี่จุดเจ็ดแปด ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อค่ะ ธานีเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการเช่าซื้อทรัพย์สิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี อี เอ็ม บี อี เอ็ม ราคา แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ บี อี เอ็ม ก็ไซด์เวย์สะสม ลดลงมาต่ำสุดที่ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ บี อี เอ็ม ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ บี อี เอ็ม ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลดลงมาจาก เก้า บาท ตอนนี้ก็เสี่ยง เสี่ยงลง แล้วก็อาจจะลงไม่สุดเวฟด้วยค่ะ ถ้าหลุด แปดจุดหกห้า ก็ควรคัดออกค่ะ บี อี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปว่า ว่าราคา สามบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ว่าก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้วาปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของวาก็จะเห็นว่า ลุ้นเบรกที่ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ แต่ดูแล้วอาจจะย่อลงมาก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยดันขึ้นไปค่ะ ว่าเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสามสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี ไอ เอส บี ไอ เอส ราคา สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ บวก หกสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ บี ไอ เอส ก็หล่นลงมาก่อนที่ สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ สิบเอ็ด บาทถ้วน ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า สี่แท่งสุดท้ายทำให้ บี ไอ เอส ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า บี ไอ เอส เบรกต้านสูงสุด สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ขึ้นไปยืนที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดค่ะ แล้วก็วอลลุ่มน้อยลง เพราะหุ้นอยู่ในโซนเหนือน้ำค่ะ แล้วก็เล่นสั้นได้แต่หนูไม่แนะนำให้ถือยาวค่ะ เพราะว่าหลุดแนวรับ ห้าถึงสิบ ช่องก็ควรคัดออกค่ะ บี ไอ เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเวชภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป เอ ซี ซี เอ ซี ซี ราคา หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ซี ซี ดันขึ้นไปรอบแรกที่ หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เอ ซี ซี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็นหุ้นต้นเทรนและมีข่าวลุ้นกลับไปเป้าที่ หนึ่งจุดเก้าหก ค่ะ เอ ซี ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและออกแบบพัดลม แล้วก็เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงด้วยค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ ซี ซี มีข่าวว่าทะยาน หกเปอร์เซ็นต์ เก็งกำไรไตรมาสสามโตเด่นอานิสงส์บุ๊กรายได้กัญชง แล้วก็ผลักดันผลประกอบการโตค่ะ โตแรงขึ้นค่ะ ตัวต่อไป ไทเรล ที เอช อาร์ อี แอล ที เอช อาร์ อี แอล ราคา สี่บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ บวก สี่สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที เอช อาร์ อี แอล ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สี่บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาท แปดสิบแปด สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สี่บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ที เอช อาร์ อี แอล ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที เอช อาร์ อี แอล ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็อยู่เหนือเส้นน้ำ แล้วก็เตรียมเบรก ขึ้นไปค่ะ ที เอช อาร์ อี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่บาท แปดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาท เก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซิก ซิก ราคา แปดบาท สิบห้า สตางค์ บวก สามสิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เช็คหล่นลงมาก่อนที่ เจ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ แปดบาท ยี่สิบ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ หล่นลงมาปิดที่ แปดบาท สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ซิกปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของซิกก็จะเห็นว่า พยายามจะเบรกขึ้นไปที่ แปดบาท สี่สิบ สตางค์ให้ได้ค่ะ ซิกเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ มี Value รายได้อยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดบาท สาม สตางค์ แนวต้าน แปดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่าซิกมีข่าวว่าบวกแรง สี่เปอร์เซ็นต์ โบรกเชียร์ ซื้ออัพกำไรปี หกห้า ถึงปี หกหก แล้วก็ ห้องเป้า พร้อมเป้าใหม่ เก้าจุดสองศูนย์ บาทค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ข่าวของ เอ ซี ซี ก็มาจากข่าวหุ้นเหมือนกันนะคะ ลืมพูด ตัวต่อไป Beauty Beauty ราคา หนึ่งบาท สี่สิบหก สตางค์ บวก เก้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Beauty ดันขึ้นไปรอบแรกที่ หนึ่งบาท สี่สิบสาม สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาท สี่ สตางค์ หนึ่งบาทหล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาท สี่สิบ สตางค์ ถ้าตลาดดันกลับขึ้นไปปิดกระโดดที่ หนึ่งบาท สี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ Beauty ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชุดสุดท้ายทำให้ Beauty ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ Beauty ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เบรกจุดเดิมที่หนึ่งบาทสี่สิบสามสตางค์ขึ้นมายืนที่หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ แล้วก็จ่อเบรกที่ จ่อเบรกขึ้นที่หนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์ค่ะ Beauty เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอฟ พี ไอ เอฟ พี ไอ ราคา สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ บวก ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอฟ พี ไอ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าตลาดลดลงมาปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกแท่งสุดท้ายทำให้ เอฟ พี ไอ ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอฟ พี ไอ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ เบรกต้านเดิมที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ขึ้นไปยืนที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นอยู่เหนือน้ำค่ะ overbought ไปแล้ว เอฟ พี ไอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอฟ พี ไอ มีข่าวว่า ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับนักธุรกิจในซาอุดิอาระเบีย ในงาน Business Matching Networking ค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป เจ เค เอ็น เจ เค เอ็น ราคา สี่บาทสามสิบ สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เจ เค เอ็น หล่นลงมาก่อนที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสามสิบหก สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็ถ้าตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้ เจ เค เอ็น ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ เจ เค เอ็น ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็หล่นลงมาที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทถ้วน แล้วก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ ถ้าจะ เป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนก็ต้อง จุดเบรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ เจ เค เอ็น เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการและจำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ค่ะ แต่ว่า เจ เค เอ็น มีข่าวว่าเร่งปรับกลยุทธ์ครึ่งปีหลังดันยอดพร้อมจะทยอยฟื้นตัว ข่าวจาก เอ็ม จี เอ ออนไลน์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ K K ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ K ดันขึ้นไปรอบแรกที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็เบรกขึ้นไปสูงสุดที่ สอง บาทถ้วน แล้วลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ K ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ K ก็จะเห็นว่า ลงนี้ก็พยายามเบรกที่ สองบาทสี่ สตางค์ค่ะ อันนี้ก็อยู่คาบเส้นพอดีเลย K เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สอง บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ก็วันนี้ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้เอาลงก็คือ เค ซี ซี แล้วก็ เค ดับเบิลยู ไอ ค่ะ เพราะว่าเขาบวกเยอะเกินค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าคือบ้านปู Warrant สี่ บ้านปู Warrant สี่ ก็ Big Lot ก็เข้าต่อเข้าต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็ เอ เอ็ม อาร์ จำนวน สี่สิบสาม ล้านบาท แอล อี อี จำนวน สิบหก ล้านบาท Plan B จำนวน เก้า ล้านบาท แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี จำนวน เก้า ล้านบาทค่ะ มีข่าวอะไรอีกไหม ไม่มี หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเดือนกันยา เดือนวันเกิดของหนูค่ะ เดือนวันคล้ายวันเกิดของหนูค่ะ